สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาเรือนจำกลางนครปฐมจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 13:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเรือนจำกลางนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่คณะผู้บริหารและผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนการดำเนินงานห้องสมุดพร้อมปัญญาพร้อมทอดพระเนตรการแสดงชุดระบำไดโนเสาร์และลำตัด จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้ายห้องสมุดพร้อมปัญญาซึ่งเป็นห้องสมุดลำดับที่ 31 พร้อมทอดพระเนตรการดำเนินงานห้องสมุดพร้อมปัญญาเรือนจำกลางนครปฐมซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานให้เป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังตลอดจนเจ้าหน้าที่ในเรือนจำทั่วประเทศได้รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้และรักการอ่านทำให้ผู้ต้องขังได้เกิดความคิดและปัญญาที่ดี นอกจากเป็นการพัฒนาคนที่มีคุณภาพกลับคืนสู่สังคมแล้วยังมีมูลน่าเชื่อถือว่าผู้มีความรู้มีคุณการศึกษาสูงจะช่วยลดการกระทำความผิดลงได้และไม่กระทำผิดซ้ำโดยมีสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์เข้ามาสนับสนุนการดำเนินงาน สำหรับห้องสมุดแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบห้องสมุดเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Library เป็นการออกแบบแนวคิดห้องสมุดเชิงสร้างสรรค์โดยผู้ต้องขังร่วมกันพัฒนาและออกแบบห้องสมุดตั้งแต่วัสดุอุปกรณ์ของห้องสมุดเช่นชั้นหนังสือที่แสดงหนังสือโต๊ะเก้าอี้โดยการฉลุลายการเชื่อมเหล็กและการวาดภาพผ่านลายเส้น ภายในห้องสมุดประกอบด้วยมุมความรู้ต่างๆเช่นมุมซ่อมหนังสือด้วยการเย็บกี่มุมมสท มุมหนังสือทั่วไปมุมหนังสือพระราชนิพนธ์มุมเฉลิมพระเกียรติและห้องอ่านหนังสือเสียงซึ่งพบว่านิตยสารและวารสาร National Geographic และ The Secret มียอดการยืมสูงสุด โอกาสนี้พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมถวายของที่ระลึกแล้วพระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้แทนผู้ต้องขังชายหญิง จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมและนิทรรศการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของเรือนจำกลางนครปฐมมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วมสนับสนุนภารกิจด้วยการพัฒนาพฤตินิสัยการฝึกทักษะอาชีพที่มีความหลากหลายเช่นการสาธิตการออกแบบลายผ้าการตัดเย็บและการทอผ้าแบบครบวงจรการสาธิตการทำอาหารไทยและกระทงจากผ้าประดิษฐ์โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเข้ามาช่วยสอนการออกแบบลวดลายกระทงเช่นลายรังแตนและลายเล็บมือนาง การสาธิตการทำเบเกอรี่และอาหารนานาชาติ ประกอบด้วยการสอนทำคุกกี้ โดยโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สูตรเบเกอรี่โดยเรือนจำกลางนครปฐมและ food stylist สิทธิพงศ์สุริยะหรืออาจารย์ขาบจากพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยเชฟแบลดที่มาช่วยสอนการทำเบเกอรี่และการออกแบบอาหารต่างๆให้ดูทันสมัย ผลงานการฝึกอาชีพเปเปอร์มาเช่ด้วยการนำกระดาษเหลือใช้มาปั้นเป็นตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆ ผลงานการเรียนรู้การฝึกวิชาชีพช่างเชื่อมจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมการสาธิตการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือมีผู้ต้องขังเข้าอบรม 496 คน นิทรรศการฝึกวิชาชีพช่างไม้และการแกะสลักนิทรรศการฝึกอาชีพศิลปะบำบัดด้วยการวาดภาพผลงานการฝึกอาชีพการถักเชือกมาคราเม่ซึ่งเป็นการถักเชือกในรูปแบบต่างๆเช่นกระเป๋าตุ๊กตาผ้าคลุมโต๊ะการถักโครเชต์ตุ๊กตาซึ่งผู้ต้องขังมีพื้นฐานการถักโครเชต์มาก่อนจากนั้นมาแกะแบบแล้วถักเป็นตุ๊กตารูปต่างๆตามจินตนาการ ผลงานจากการฝึกวิชาชีพด้านเพาะพันธุ์ปลาสวยงามและการประดิษฐ์หินเทียมจากเศษวัสดุเหลือใช้ นิทรรศการฝึกวิชาชีพศิลปะบำบัดด้วยการปั้นพระการออกแบบทรงผมชายและหญิง สำหรับผลงานของผู้ต้องขังจะนำไปจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้ต้องขังนำไปใช้เป็นทุนสะสมหลังพ้นโทษซึ่งผู้ต้องขังมีโอกาสเรียนรู้วิชาชีพผ่านระบบออนไลน์เมื่อเรียนจบสามารถรับวุฒิบัตรวิชาชีพจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานผ่านระบบออนไลน์ ทางนี้เรือนจำกลางนครปฐมมีอำนาจการควบคุมผู้ต้องขังที่กำหนดโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึงตลอดชีวิต ปัจจุบันมีผู้ต้องขังอยู่ในความควบคุมจำนวน 4,015 คน แบ่งออกเป็นผู้ต้องขังชายจำนวน 3,610 คนและผู้ต้องขังหญิงจำนวน 405 คน